สวัสดีค่ะ แฟนเพลงของสถานีวิทยุ 97.50 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดภูเก็ตทุกท่าน ดิฉันดีเจสาวกระบี่ดีเจสถานีวิทยุ 97.5 วาไรตี้มิวสิกจังหวัดภูเก็ต กับต้นแบบโครงการสวมหมวกนิรภัย100%ทั้งผู้ขับขี่และผู้นั่งซ้อนท้าย เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของฐาน เป็นโครงการที่ดีมากนะคะ ช่วยลดการเจ็บ การตาย การพิการ ได้สูงสุดในขณะนี้สำหรับท่านที่ยังไม่สวมหมวกนิรภัย100%ท่านคะ เรามารวมพลัง รวมใจลดการเจ็บ การตาย และพิการ โดยการสวมหมวกนิรภัย100%ทั้งผู้ขับขี่และผู้นั่งซ้อนท้ายต้องขอชื่นชมท่านพันตำรวจเอกวันชัย เอกพรพิษ ที่เป็นผู้ริเริ่มโครงการสวมหมวกนิรภัย100%เมื่อปีพ.ศ. 2553 อย่าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มารวมกันสวมหมวกนิรภัย100%ทั้งผู้ขับขี่และผู้นั่งซ้อนท้ายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ